ต้นหมากเหลืองมีลำต้นเพลาทรงกลม ตั้งตรง ลำต้นแตกหน่อเป็นกอใหม่รอบต้นแม่ ลำต้นมีลักษณะเป็นข้อหรือเป็นวงชัดเจน ผิวลำต้นเรียบ โคนลำต้นมีสีเหลืองส้มหรือสีเขียวอมเหลือง ลำต้นส่วนปลายมีนวลสีขาวปกคลุมอยู่ ลักษณะของดอก หมากเหลืองออกดอกเป็นช่อเหมือนกับช่อดอกของปาล์มทั่วไป ปลายช่อแตกแขนงเป็นช่อย่อย บนช่อแขนงประกอบด้วยดอกย่อยจำนวนมาก ดอกย่อยแต่ละดอกมีสีขาว ลักษณะของใบ เป็นใบประกอบแบบขนนก กาบใบหุ้มลำต้น มีสีเหลืองอมส้ม เรียงเยื้องกับความสูง ทางของใบจะมีสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวอมเหลือง ลักษณะของผลหมากเหลืองติดผลเป็นช่อ แต่ละผลมีรูปกลมรี ผลดิบมีสีเขียว เมื่อสุกจะเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองอมส้ม และสุกจัดเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงอมดำ แต่ละผลจะมีหนึ่งเมล็ดเท่านั้น